าน้ำตาฉันนี่มันมีค่าเป็นเงินฉันคงเพลิดเพลินพบทางสจางเงินขึ้นมาฉันคงโชคดีเป็นเศรษฐีน้ำตา โลกจะต้องอิจฉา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 ยิ่งกว่าใครใครจะเลี้ยวทางไหนพบคนวนวายบูชาน้ำตาน้ำตาไหลมาเทมารำไปฉันคงมีสุข สุขจากการร้องไห้อยากรวยสักเพียงไหนร้องไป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 ร้องจนใจชาอยากมีคู่ใจก็ร้องไห้ไปไม่ช้าเท่าไรได้มาอยากสร้างสวรรค์ สร้างอย่างเชิดชันสร้างจากความฝันอันปราถนาสร้างจากศรัทธาคงสร้างได้มาดังใจแต่แล้วความหวังฉันพังพินาศลงพรานหัวใจประวันตื่นตันงานงง คนจนโทใครจะสนใจต้องกลืนกกล่นเก็บเอาไว้กลื่นเก็บเอาไว้กลื่นเก็บเอาไว้